สวัสดีค่ะ พี่แป้งเองค่ะ พี่แป้งเป็นเจ้าของเพจต้องเป็นนางฟ้าให้ได้ by crewpang นะคะ ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ พี่แป้งเป็นอดีตลูกเรือสายการบิน Japan Airlines นะคะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ มีลูกชายค่ะ อายุ สี่ เดือน <laughs> ก็วันนี้นะคะ พี่แป้งจะอัดคลิปวิดีโอสอนน้องๆค่ะ เกี่ยวกับ วิธีการที่จะเป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็น steward ให้ได้ โดยเริ่มจากอันดับแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนที่เป็นลูกเพจของพี่แป้งเนี่ย จะต้องทำคือการสร้าง Dream List ค่ะ Dream List คืออะไร Dream List คือการตั้งเป้าหมายค่ะ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ ทำไมเราต้องทำ เพราะว่าพี่แป้งเชื่อว่าทุก step ของชีวิตเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีจุดมุ่งหมาย เราสร้างจุดมุ่งหมายใหญ่ๆก่อน แล้วเราก็ทำเป็น action plan เพื่อให้เราไปถึงจุดจุดนั้น วิธีการสร้าง Dream List เนี่ยนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วก็ตั้งเป้าหมายระยะสั้นกลางยาว อ่ะ พี่แป้งยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่ค่ะ Dream List ของพี่แป้ง Dream List ระยะสั้นของพี่แป้ง สมมุติว่าพี่แป้งสตาร์ทที่อายุ ยี่สิบสอง นะคะ ระยะสั้นเนี่ยต้องภายในหนึ่งปี พี่แป้งบอกว่าพี่แป้งต้องสอบ Air Japan Airlines ให้ได้ มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท ส่งน้องเรียนหนังสือ ให้เงินเดือนคุณแม่เดือนละ หนึ่งหมื่น อันนี้คือ Dream List ระยะสั้น ระยะสั้นเนี่ยแปลว่าจะต้องทำให้ได้สำเร็จภายในหนึ่งปี ระยะกลางเนี่ยคือต้องเป็นทำให้ได้สำเร็จภายใน สามถึงห้า ปี พี่แป้งก็ตั้งเป้าเลยว่าต้องพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ ต้องซื้อรถได้ด้วยตัวเอง ต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย สามแสน บาท ต้องเรียนต่อปอโทให้ได้ แล้วก็เปิดร้านเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็น passion หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งของพี่แป้งนะคะ Dream List อ่า long term ก็คือเป็นระยะยาว ภายใน สิบ ปีต้องทำให้ได้ มีอะไรบ้าง ต้องเก็บเงินไปทัวร์ยุโรปให้ได้ ต้องเก็บเงินให้ได้อย่างน้อย สาม ล้าน ส่งน้องเรียนต่อเมืองนอกให้ได้ ทำงานที่สร้างประโยชน์กับผู้คน และ passion อันสุดท้ายก็คือ พี่แป้งจะต้องพาร้านเสื้อผ้าของพี่แป้งไปบางกอกแฟชั่นวีคให้ได้ อะ แล้วทำไงต่อล่ะพี่แป้งทำ Dream List เสร็จแล้ว พี่แป้งจะแนะนำว่าอันไหนที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ให้ติ๊กถูกไว้เลย เขียนเครื่องหมายถูกเอาไว้ และในระหว่างทางเนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง Dream List ใหม่ๆ ขึ้นมาได้โดยการเขียนคอนเทนต์ใหม่ๆทุกวันเลย เจอเช่น เอ่อ อยากได้รถเบนซ์ อยากซื้อบ้านใหม่ให้คุณแม่ อย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถเขียนได้ตลอดทาง ทำยังไงต่อล่ะคะพี่แป้ง แปะไว้ในที่ที่เราเห็นบ่อยๆค่ะ สมัยตอนที่พี่แป้ง เอ่อ อายุ ยี่สิบสอง พี่แป้งทำ Dream List แล้วพี่แป้งก็แปะไว้ที่ห้องน้ำค่ะ กระจกในห้องน้ำทุกเช้าตื่นมาแปรงฟันก็ดูมันทุกวัน ซึมว่าเฮ้ย ในภายหนึ่งปีนี้มีอะไรที่เราทำแล้วทำแล้วบ้าง แล้วเวลาที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วทำมันสำเร็จอะค่ะ มันรู้สึกสะใจตัวเอง คือรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็เจ๋งว่ะ ฉันทำได้อย่างเงี้ยค่ะ คือ คือทำ พยายาม พยายามที่จะ คิด dreamlist บ่อยๆ ฝันเยอะๆ เขียนลงไปเลยค่ะ สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่รู้แหละ แต่รู้ว่าเราต้องคิดการใหญ่ เราต้องทำชีวิตที่เรามีเป้าหมายให้ได้ อันสุดท้ายเลย พี่แป้งอยากจะให้การบ้านน้องๆค่ะ ใครอยากสำเร็จต้องทำ dreamlist ส่งมาให้พี่แป้งดูใน inbox ก็ได้นะคะ ถ่ายรูปมาเลยกระดาษแผ่นนี้ พี่แป้งคะ หนูขอส่งการบ้าน หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตส หนูขอทำ step แรกเลยคือทำ dreamlist ให้พี่แป้งเห็น พี่แป้งจะได้รู้ว่าชีวิตหนูมีเป้าหมาย แต่อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกไว้เลยค่ะ เป้าหมาย dreamlist เนี้ยค่ะ อย่าเขียนว่าฉันจะมีสามีรวยๆ แล้วก็จะเอาเงินสามีไปช้อปปิ้งนู่นนี่นู่นนี่ คือมันไม่ใช่ dreamlist ที่เกิดมาจากตัวเอง คือการที่จะหาสามีหรือหาผู้ชายหรือหาคนมาช่วยดูแลเนี่ย มันเป็นเรื่องของลมๆแล้งๆอะค่ะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่แป้งอยากให้เด็กๆทำ dreamlist ก็คือทำในสิ่งที่หนูสามารถทำมันได้จริงๆ และทำออกมาจากใจ โอเคไหมคะ การที่ การที่หนูจะบอกเฮ้ย หนูอยากมี dreamlist เป็นผู้ชายในฝันอะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็เขียนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอก็นับว่าเป็นโชค แต่ถ้าไม่เจอหนูก็จะต้องทำ dreamlist ของหนูให้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง โอเคไหมคะ อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะ คลิปนี้ก็พี่แป้งขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ